จอทองครับชาวเฟซบุ๊กที่รักครับนี่คือบรรยากาศที่แยกมัฆวานนะครับแยกมิสกวานพูดผิดไปนะครับตรงใกล้ๆโรงครัวของเจลังนะฮะ นะครับกำลังทำอะไรกันใหญ่เลยนะฮะผมบอกไหม นะครับ ป้ายเนี่ยนะมันขาดผู้พิมพ์ผู้ว่าจ้างนะครับต้องมาใส่ตรงนี้นะฮะเลยต้องมาสกรีนกันนะครับ ผมเข้าไปใกล้ๆมันจะเกะกะเขานะครับทั้งหมดเลยป้ายเยอะมากนะครับ ครับ จะพยายามเจาะให้ดูนะถ้าทำได้นะครับ ต้องเอาแผ่นมาหมดเลยนะฮะ นะครับ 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 ต้องสกรีนผมเข้าไปใกล้ๆกันแหละนะครับ
คนนี้ชื่อเนตรครับ เพิ่งจะทำวันแรก
<laughs> รอเล่นกันนะครับอ่ะหยิบบรรยากาศเล็กๆมาฝากด้วยนะฮะกับชาว เฟซบุ๊ก นะหกโมงกว่าจะจะทุ่มหนึ่งแล้วนะฮะนะครับกับวันนี้นะฮะผมมันจะมาทานข้าวเย็นนะครับเห็นบรรยากาศแล้วหยิบมาฝากว่าเบื้องหลังการทำงานเนี่ยก็เหนื่อยนะครับ นะครับ พี่เดินเหนื่อยปะ
ไม่หรอกพี่ทำเพื่อชาติ
โอ้ทำเพื่อชาติทำเพื่อชาติ พัทยาลูกอีสานนะครับรักในหลวง
ไปถามคนทางวัดว่าไอ้เดินมันขยันแค่ไหน
โอเคนะ อ่ะทำงานด้วยความสนุกสนานด้วยนะครับต้องเห็นใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะครับ นะครับ โหเยอะนะฮะเนี่ย สิ่งเล็กน้อยเบื้องหลัง ขนไปส่งอีกแล้วนะครับนี่ มืดหน่อยนะฮะทำงานมืดๆเลยนะครับ ให้ทันกับการให้ทันการนะครับไม่งั้นไม่ทันการ มืดตื้อ มองไม่เห็น บรรยากาศขนป้ายขึ้นรถนะครับเพื่อไปติดตั้งให้ประชาชนทราบนะป้าย vote no รูปสัตว์ต่างๆจะปล่อยสัตว์เข้าสภา มองไม่ค่อยเห็นเนาะ มืด